สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้อธิบายความหมายของพระธรรมกิจการ บทที่ หนึ่ง ข้อ สามถึงห้า และการนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ความหมายของพระคัมภีร์ กิจการ หนึ่ง ข้อ สามถึงห้า อธิบายถึงช่วงเวลาสำคัญ หลังจากที่พระเยซูฟื้นคืนพระชน ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นเวลาที่พระองค์ใช้สอนและยืนยันสาวกเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า ข้อ สาม พระเยซูทรงแสดงพระองค์เป็นๆให้เหล่าสาวกเห็นเป็นเวลา สี่สิบ วัน เพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนจริง และทรงสอนเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า ข้อ สี่ พระเยซูทรงสั่งให้เหล่าสาวก รออยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อรอรับพระสัญญาของพระบิดา นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อ ห้า พระองค์ทรงเปรียบเทียบการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับการรับบัพติศมาด้วยน้ำของยอห์น โดยบอกว่าอีกไม่กี่วันพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์ตอนนี้เน้นย้ำถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วย ผู้ปลอบประโลม และผู้ให้กำลังแก่ผู้เชื่อทุกคน สิ่งที่นำมาสู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิตคริสเตียน จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราสามารถนำหลักการสำคัญ สาม ประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของการรอคอยในพระเจ้า เหมือนที่สาวกต้องรอคอยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอดทนและรอคอยการทรงนำของพระเจ้าในชีวิต การรีบร้อนตัดสินใจด้วยกำลังของตนเอง อาจนำไปสู่ความผิดพลาดได้ การรอคอยทำให้เราพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริง สอง การพึ่งพากำลังจากเบื้องบน พระเยซูสั่งให้เหล่าสาวกรอรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อน ที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ เพราะงานของพระเจ้าไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของมนุษย์เพียงอย่างเดียว เราทุกคนต้องพึ่งพาฤทธานุภาพ และสติปัญญาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เกิดผล และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ สาม การเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า พระเยซูทรงสัญญากับเหล่าสาวกแล้วว่า พวกเขาจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราในฐานะคริสเตียนก็มีพระสัญญาเช่นเดียวกัน พระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ เราต้องมีความเชื่อมั่นและวางใจว่า พระองค์จะทรงรักษาสัญญาของพระองค์ที่มีต่อเราอย่างแน่นอน สรุปนะคะ กิจการหนึ่งข้อ สามถึงห้า สอนให้เราเข้าใจว่า ชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงต้องเริ่มต้นด้วยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความสามารถของเราเอง เราต้องเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอยในพระเจ้า และเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ เพื่อที่จะได้รับกำลังจากเบื้องบน และดำเนินชีวิตในพระองค์ได้อย่างเข้มแข็ง อาเมนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ